เฮ้ย
ไปไป
จะพาไปไหนเนี่ยโอ้ย
ไปเดี๋ยวไปอยู่
ตรงนี้ไม่ตรงนี้
ไป
ยืน
ยืนตรงกลางยืนตรงกลาง
โอเคครับ
ไป
กดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยกดเลย
โอ้ย
เอ้ย
ไป
โอ้ยจะพาไปไหนเนี่ยทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกันใหม่บ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่เจอกันใหม่นะ
เอ้ยอันนี้มันคือคุกอะไรอะอะไรเนี่ยโอ้ทุกคนอยู่ในถ้ำเลยว่ะครั้งนี้อ่ะ
เข้าไป
โอ้ยโอ้ย
บ๊ายบาย
ไม่ เอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษอ้าวทุกคนไปไหนหมดแล้วอ่ะทุกคนครับโอ้โหลงไปไม่ได้ด้วยทุกคนครับมันไปกันหมดแล้วโอ้โหดูดิทีนี้อยู่บนคุกเลยนะครับคือผมอยู่กลางอากาศนะแล้วลงไปไม่ได้นี่มันคุกกลางอากาศนี่ว่ากลางถ้ำเอ้ยปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โอ้จะกลับยังไงดีวะเนี่ยขอวิธีคิดแป๊บนึงนะครับขอคิดก่อนมองทำไม
กลับหมู่บ้านกลับหมู่บ้านเด
โอเคก็ได้ก็ได้
เฮ้ยทุกคนกลับกลับกลับทุกคนกลับกลับ
ไอ้ชุดนี่มันไร้ค่า
ไปไปไปกลับกลับกลับ
รีบไปรีบไป
ไหนกันเนี่ย
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
มองไม่เห็นใครเลยทุกคนโอ้โหแล้วดูพื้นตกไปก็รู้ว่าตายครับเดี๋ยวขอดูของในตัวก่อนผมมีบล็อกอะไรเนี่ยโกเบอรี่แล้วก็หมูมันทำอะไรได้ วางเอ้าวางไปแล้วทำไงดีนะ
เฮ้ยมันอยู่บ่วะน่ะ
เฮ้ยเสียงคนเฮ้ยขึ้นก่อนผมแอบได้ครับทุกคนเฮ้ยผมแอบก่อนมันจะมาไหมเนี่ย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยเขาหาผมไม่เจอ
เฮ้ยมันหายไปแล้วทุกคน
อะไรนะ
หายไปแล้ว
ไหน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 
ไหน
แย่เลยทุกคน
ไปต่อไปต่อไป
อย่าให้เจออย่าให้เจอเดี๋ยวผมจะแอบกลับไปกับเขานะครับ
ใจเย็นตั้งต่ออยู่
เขาต่อมาเหรอโอ้นี่ไง
ถึงยัง
อย่าเจออย่าเจออย่าเจอ
ใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ถึงเฮ้ยมันตกลาวาตายหรือเปล่าวะ
แอบหนีไปแล้วเหรอวะ
อย่าเจอ
มันหนีไปยังไงอ่ะ
ไม่มีทางหนีนะเนี่ย
ตกลาวาตายเหรอ
ไปจริงมือไปไหน
หนีไปยังไงเนี่ยสะพานก็กลับสะพานก็กลับไปแล้วนะ
แถวนี้มีน้ำมั้ยน่ะ
โอ้ยทุกคน
ตรงนู้นไม่น่าถึงนี่ไม่ถึง
ตรงน้ำอ่ะ
ไม่น่าถึง
เต็มเลย
ไปหาดีกว่าไปหาลองไปหาข้างล่างก่อน
ไปเดินหาดีกว่า
ไปหา
อาจจะอยู่ในบ้านนะ
เฮ้ยทุกคนรอดแล้วเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้แค้นได้เฮ้ยมันมีทางกลับด้วยนี่ว่า กลับได้เฮ้ยผมจะหาวิธีแก้แค้นนะครับเอาแบบหนักๆเลยโอเคครับทุกคนฝากกดไลค์ก็ด้วยนะเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้แค้นเอาแบบกดไลค์เยอะๆแก้แค้นหนักๆโอเคครับทุกคนเข้าไปหมดแล้วนี่ไง โอเคไปได้ทางกลับแล้วครับเขาต่อบล็อกมานะเฮ้ยใครเปิดเพลงอ่ะบ้านหลังนั้นเปิดเพลงเหรอตรงนี้นะครับคือหมู่บ้านของพวกผมเองนะเดี๋ยวผมมันจะแก้แค้นยังไงเนี่ย ขอดูคนก่อนว่าตรงไหนมีคนบ้างตรงนั้นหนึ่ง
อุ้ย
แล้วบ้านสองโอ้ยอยู่ตรงโน้นหนึ่ง ตรงไหนอีกเนี่ยเออตรงนี้มีอีกสองคนครับโอเคโอ้โหเพลงนี่ชิลมาก โอเคเดี๋ยวหาวิธีแก้แค้นหาของรู้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเนียนๆนี่คือหมู่บ้านใต้ดินของพวกผมเองนะครับโอ้โหอยู่กันเต็มเลยไปชึบไป รีบมาก่อนบ้านหลังนี้น่าจะเข้าได้นะเดี๋ยวผมทุบหลังคาแล้วกันรู้ของโอเคมีคนไหมหน้าแถวนี้ไม่มีโอ้โหคนเต็มเลยทุกคนไปขึ้นด้านบนก่อนขึ้นด้านบนก่อนโอ้โหบ้านหลังนี้มันเป็นกระจกมาถูกหลังไปเนี่ยมีคนแก่อยู่นะเอามาโอ้โหของไร้ประโยชน์มากโอ้ยแย่เลยครับทุกคน
งั้นเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูเข้าไปเอา pickaxe ในบ้านก่อน
โอเคโอเค
มีคนมาบ้านครับทุกคน
pickaxe หนึ่งอันแล้วก็ตอนนี้มี
จะรอดไหมเนี่ยผมแอบก่อนนะครับโอเครีบไปรีบไปรีบไปเฮ้ยเอ้ยมันกลับมา
อ่ะไปฝั่งนู้นกันนะเลสไป
ไปไหน
ไปห้องน้ำดีกว่า
มีไม้อยู่นะครับ
ไปห้องน้ำกันโถไป
มีหิน
เฮ้ยมากันทำไมเนี่ย
ไปห้องน้ำห้องน้ำ
เดี๋ยวผมต้องรู้ของโอ้โหของมันไม่มีอะไรดีๆเลยอุ้ยนี่ไงฮึบโอเคได้ของครับผมต้องระวังคนหันหลังอยู่เอามาโอเคในตาผับเฮ้ยระวังเอ้ยโอ้ยบ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยทุกคนมันเนี่ยมันเป็นกระจกอ่ะเดี๋ยวผมออกทางนี้ก่อนโอเคได้เดี๋ยวระวังก่อนค่อยๆไปค่อยๆไปนี่ครับบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมมาขโมยของบ้านหลังนี้กันบ้านหลังนี้มีอะไรไหมน่าไม่มีคนอยู่คนนึงครับเดี๋ยวรอก่อนเฮ้ยทำไงถึงผมจะไปเอาของได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมรอจังหวะเขาออกจากบ้านก่อนแล้วกันเนียนๆได้ไหมเนี่ยเอาออกไปแล้วโอเคครับปิดประตูปิดตรงนี้ออกให้หมดครับปิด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 มีของไหมมีแผ่นซีดีตรงนี้มีเอ้ยมีพวก redstone อยู่ด้วยครับเหมือนมันรู้ว่าเราจะทำกับดักแก้แค้นผมนึกอะไรออกแล้วนี่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวดูของก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยบอกว่าวิธีแก้แค้นเป็นยังไงนะครับต้องดูของก่อนมีแผ่นซีดีเฮ้ยผมนึกออกแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงตรงนี้แล้วพวกเขาก็จะงงว่าเสียงเพลงมาจากไหนเป็นการแบบเรียกร้องความสนใจไปวิ่ง
เฮ้ย
ใครเปิดเพลง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะเฮ้ยเพลงอะไรเฮ้ยทำไมเพราะจังวะ
ใครเปิดเพลงใครเปิดเพลง
เฮ้ยใช่แน่
เพลงดังเพลงดัง
ใครเปิดเพลงบ้านผมอ่ะใครเปิดเพลงบ้านผม
ไป
ผีปะเนี่ย
เฮ้ยเปิดต่อนุกเพลงนี้นุก
นุกเหรอไม่นุก
ไปแล้ว
เออ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
อ่ะปิดก็ได้ปิดก็ได้
เฮ้ยทุกคนผมมาอีกบ้านหลังนึง
ใครเข้าบ้านผมอ่ะเมื่อกี้ผมยังเห็นทุกคนยังไม่ได้อยู่ในบ้านผมเลยนะใครเข้าบ้านผมมาเปิดเพลง
นี่ไง
เฮ้ยไม่ทำ
เฮ้ยเขางงนะครับเขางงนะเรียกร้องความสนใจตรงนี้มีอะไรไหมมีที่ขุดเอาที่ขุดมาเฮ้ยลาวาโอ้ยพร้อมของพร้อมเฮ้ยบ้านหลังนี้ไม่มีของแล้วเหรอมีแค่นั้นนะมันมีที่ไหนอีกนะครับตรงนี้เป็นโตเวนซานะครับเฮ้ยมีแมวด้วยเดี๋ยวผมฆ่าแมวให้หมดเลยกันบังอาจแก้แค้นนี่เอ้ยบังอาจแกล้งผมตายตายแมวตายหมดเลยโอเคผมฆ่าแมวตายหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเหมือนมันมีคนจะมาแอบก่อน
เฮ้ยแมวหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไหนไหน
น้อง
แมวหายนอนหายหมดเลย
พี่ลืมไปที่ไหนหรือเปล่า
ไม่อยู่ดีมันก็หายไปเลยอ่ะ
อยู่ในบ้านตลอด
เฮ้ยมันตายแล้วหรือเปล่า
มันกินกันเองหรือเปล่า
เฮ้ยแมวบ้าอะไรกินกันเอง
ฆ่าแมวอุ้ยตรงนี้มีลาวมาด้วยเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีคนอยู่ผมไปไม่ได้ตรงโต๊ะช้าไม่มีอะไรอะครับเดี๋ยวผมลองไปดูนะต้องรอเขาพวกเขาไปก่อนไปกันหมดยังไงทุกคนโอ้ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้โอ้พวกเขาอยู่ตรงนู้นกันเฮ้ยเฮ้ยมีคนมารีบไปไปตัวนี้มีของอะไรไหมเดี๋ยวปิดไว้ก่อนไม่มีอะไรนี่หว่าเอาละขังตัวเองซะละเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าแล้วของในตัวผมมีอะไรบ้างมี piston มี redstone มีลาวา
โอเคพี่เลสมานี่หน่อยพี่เลสมานี่
ว้า
มันมีอะไรแปลกๆวะ
เฮ้ยแย่แล้วทุกคนมีคนมา
อะไร
ไม่รู้มันอยู่ดีๆก็มีรูในบ้านนะ
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
ใช่หรอ
เนี่ยมีรูเหมือนขุดด้วย
หนูขุด
เฮ้ยไม่น่ามั้งไม่ครับไม่มีหนูซะหน่อย
ไม่ใช่ตรงผม
บน
เจอแล้ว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 
เฮ้ย
เจออะไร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 
เจออะไร
เจออะไรเจออะไร
อ๋อตาฝาด
เอ้า
โอ้ยรีบไปดีกว่าทุกคนเฮ้ยผมนึกแล้วออกแล้วคือตอนนี้มีลาวาใช่ไหมมี piston มี redstone ผมจะทำเป็นเหมือนทางเดินเข้านะครับผมจะหลอกพวกเขาเข้ามานะแล้วผมจะสับสวิตช์แล้วให้พวกเขาจมเข้าไปในลาวาเลยด้วยกันโอเคนี่คือแผนของผมเฮ้ยถ้าใครเดินมาตรงที่ชาร์จเนี่ยเดี๋ยวหาทางออกก่อน ไป โอ้โห โอ้โหเต็มเลยทุกคนผมขุดออกทางนี้ ทุบหนังสือทิ้งเลยเดี๋ยวผมขอหาทำเลทำอันนี้ก่อนนะทำกับดักก่อนการแก้แค้นนี้ต้องให้สะสมเอาแบบหนักๆเอาให้ตายเลยนะครับ เฮ้ยตรงนี้ที่ไหนอ๋อตรงนี้เหมือนเป็นข้างในปราสาทนะครับอ๋อใช่ตรงนี้เป็นปราสาทนะครับทุกคนนี่มีคนอยู่ด้วยขอยิง
เฮ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยไอเลสมีคนยิงกูเฮ้ย
เฮ้ยไหนวะ
ไม่รู้ว่ามีคนยิง
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยตรงนู้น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 เจอแล้วเจอแล้วอยู่นู้นอยู่นู้น
ไหนวะ
เจออะไร
อะไร
เฮ้ยไปเลยทุกคน
อะไร
แยกย้ายตามหาไอ้นนท์ก่อนลูก
ได้
เนี่ยเดี๋ยวผมทำตรงนี้เป็นกับดักแล้วกัน
เฮ้ยอะไรแวบๆวะ
อะไรแอบอยู่แถวนี้อ่ะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเมื่อกี้
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะ
ตรงไหน
หนูเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ตรงไหน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมทำกับดักก่อนแล้วกันเอาแบบทำให้เสร็จไปเลย
แอบอยู่ในแถวนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมจะทำเป็นลาวานะครับทุกคนอย่างนี้แล้วให้พวกเขาจมตายนะแต่ว่ามันไม่ใช่ลาวาธรรมดามันจะเป็นแบบว่าเดี๋ยวผมจะอุดพวกเขาด้วยนะมี piston อะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวผมตัดไปตอนเสร็จเลยกันโอเคครับทุกคนทำเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าวงจรเป็นไงแป๊บนึงนะนี่ครับอันนี้เดี๋ยวผมทำเป็นทางตรงนะพวกเขาก็จะงงว่ามันคือทางอะไรนะเดี๋ยวผมจะวิ่งมาแล้วพวกเขาจะตามผมนะเฮ้ยยังไม่มีใครเห็นเดี๋ยวอุดไว้ก่อนเดี๋ยวอุดไว้ก่อนโอเคมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ถ้าพวกเขาไล่ผมใช่ไหมวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเหยียบโอเคพวกเขาก็จะโดนขังตรงนี้แล้วลาวาตกลงมานะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยได้ผลผมว่าอาจจะได้ผลนะเดี๋ยวพาไปดูวงจรข้างในหน่อยอันนี้เป็นวงจรนะครับโอเคนี่ครับประมาณนี้เลยนะวงจรโอเคเดี๋ยวผมจะไปล่อพวกเขามานะครับแต่ว่าหวังว่าผมจะไม่ตายแล้วกันนะโอเค ไปเราทำแบบแกล้งอะไรนิดหน่อยแล้วกันยิงธนูอู้อยู่กันเต็มเลย1 2 3 4 5 6ยิงไปโดนใครไหมน่ะ
อะไรแบบ
นี่อะไรวะ
เฮ้ยเลสยิงธนูดิ
อะไรวะธนูเล่น
อย่ายิงเลส
เนี่ยยิงเนี่ยยิง
ตังกระบาลเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้น
เฮ้ยทุกคนอยู่นี่
หลังบ้าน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 
เออ
มีคนยิงมีคนยิงบนบ้านบนบ้าน
เดี๋ยววะ
โอ้ย
บนบ้านบนบ้านบนบ้านข้างบนบ้านข้างบนบ้านตามไปตามไปตามไป
เนี่ยมันอยู่
ตามไปตามไปตาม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 
ไปไปไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา
ไอ้มาดูดน้ำมาดูดน้ำ
เออ
เร็ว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 
อย่าอะไรทุกคนอย่าอะไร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 
ไอ้นนท์
โอ้ยทุกคน
ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้ว
ไม่ไหนวะโอ้ย
ไหนเอ้า
มาผม
ไหนวะ
ไอ้อยู่ล่างอยู่ล่างมันอยู่ล่างล่างล่าง
ไหนไหนไหน
โอ้ย
ข้างล่าง
อยู่นี่มันอยู่นี่
ไปได้ไงวะ
ตามตาม
ตามตามฆ่าให้ตายเลยเอา
เออเอาไม่ได้ตายเลย
เอาตายเอาตายไปดิไปดิเอา
เออ
โอ้ยเจ็บไปไปเอ้ยมันขึ้น
ตาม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 
มาดิ
เออ
มาดิ
เออ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มาดิ
ไหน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 
เริ่มไม่ไหวแล้วอุ้ยเยอะมาก
เลยมันเลยมัน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตัวกับดักเลยกัน
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
เอานัวนัวนัวเกิน
ตอนมันเข้าไป
ตามมาตามมา
นี่
ตายมันไม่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 ตาย
ตามมา
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ผมยื้อไปก่อน
รีบไปรีบไปรีบ
ผมอุด
เฮ้ยมัน
ชะลอไว้
รีบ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 
มาให้หมดทุกคน
รีบรีบไปรีบไป
ต้องมา
รีบไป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 
อะไรอะไร
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
มันมีคนที่เหลือยังไม่ตายครับ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
พี่ด้วย
ตีตี
เออเออ
อะไรอ่ะ
ใครยังไม่มามาออกมาตายให้หมดตาย
ตาย
อืมอืมอ่าโอ้กี่ศพวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ผมฆ่าไป7คนดูของพวกเขาสิผมแก้แค้นได้นะครับสะใจดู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 ใหม่ดูใหม่เฮ้ยวงจรพังเลยเหรอเนี่ยโอเคครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับครั้งหน้าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยแก้แค้นยังไงเนี่ยทุกคนลองหาวิธีแก้แค้นไหมนะแบบว่าอยากได้ไอเดียแก้แค้นแบบโหดๆนะครับทุกคนโอเคอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายกดไลค์เยอะเลยนะกดไลค์เยอะเลยโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเย้